พระพุทธรูปประจำจังหวัดยโสธร ชื่อว่าพระแก้วหยดน้ำค้าง ประดิษฐานอยู่วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธร มีประวัติความเป็นมาดังต่อไปนี้ พระแก้วหยดน้ำค้างหรือพระพุทธบุษยรัตน์ปางสมาธิศิลปะเชียงแสน วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธร ตามข้อสันนิษฐานสืบทราบความว่า เมื่อครั้งเจ้าพระยาราชสุภาวดี ยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ เจ้าอุปฮาดหรืออุปราช บุตรของท้าวคำ ท้าวฝ่ายท้าวสุวอ ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของเจ้าพระยาขัตติยวงศา ได้ไปช่วยทำการรบด้วย โดยมีท่านพระครูหลักคำกุ ผู้มีความรู้ความสามารถมีความถนัดในทางโหราศาสตร์ เป็นผู้ให้ฤกษ์และทำพิธีตัดไม้ข่มนาม ซึ่งเป็นพิธีกรรมอันเป็นการให้ขวัญและกำลังใจแก่ทหาร จึงทำให้การรบในครั้งนั้นประสบชัยชนะ ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3จึงได้มีรับสั่งให้พาตัวเข้าเฝ้าโดยด่วน โดยมีท้าวฝ่ายและพระครูหลักคำกุเป็นผู้เข้าเฝ้าที่กรุงเทพมหานคร แล้วโปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรให้ท้าวฝ่ายเป็นพระสุนทรราชวงศา พระครูหลักคำกุเป็นพระครูวชิระปัญญา แล้วทรงพระราชทานปืน ซึ่งมีชื่อว่านางป้องหนึ่งกระบอก ให้พร้อมกับพระบุษยรัตน์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เมืองยโสธรนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระแก้วหยาดน้ำค้างจึงเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดยโสธรสำหรับปืนนางป้อง ปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาหลักเมืองจังหวัดยโสธร และเจดีย์ปราบพ่ออยู่ที่วัดสว่างชัยภูมิ